มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์อีก มีชุดแต่งอีกอ่ะ โอ้โห มันลงตัวมากๆเลยนะครับ Daylight ตรงนี้จะเป็นแบบ LED มันจะเป็นสีฟ้านะครับ พอเปิดตอนคืนเนี่ยจะค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ
And shiver, thinking about sound late thoughts on the river. Move back, nigga, move back, nigga.
สวัสดีครับ ผมบอส Mitsubishi นะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง Will You Buy นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยเลย ผมก็นำ New Xpander เนี่ยมานำเสนอให้กับลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ที่พิเศษเลยเราก็จะมีในเรื่องของชุดแต่งรอบคันเข้ามาให้นะครับ ชุดแต่งเนี่ยจะเป็นยี่ห้อ OSR รุ่น Victor นะครับ ซึ่งเป็นชุดแต่งที่โดยส่วนตัวผมอะผมชอบอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะชอบเลย เขาใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกิมมิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาใส่ใจมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ย จะประกอบไปด้วยประมาณ 5 สีด้วยกันนะครับ สีแรกก็จะมีอยู่สีเทา สีดำ สีขาว สีบรอนซ์สีแดง 5 สีด้วยกัน และยังมีไฟ Daylight ตรงนี้จะเป็นแบบ LED มันจะเป็นสีฟ้านะครับ พอเปิดตอนคืนเนี่ยจะค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ มารับกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์อีก ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันต่างกับไฟหน้าฮาโลเจนยังไงไปดูที่คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ต่อกันที่ด้านข้างเลยด้านข้างเนี่ยจะมีชุดแต่งเหมือนกันนะครับ ในส่วนของด้านข้างก็จะประกอบไปด้วยประมาณ3สีด้วยกันสีขาวคือสีตัวเดียวกับตัวรถนะครับ สีแดง สีดำนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีเส้นสีแดง ประกบมาให้อีกก็คือทำให้มันดูแลสปอร์ตมากขึ้น ยิ่งเป็นข้างหลังนะข้างหลังผมก็จะชอบมากเลยนะครับ มันจะเป็นสเกิร์ตทรง Victor เหมือนกันท่อคู่เนี่ยเขาจะเป็น สีโครเมียมนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Victor อยู่ตรงกลาง แล้วก็ประกอบด้วยสีดำแล้วก็มีขีดสีแดงเล็กๆน้อยๆมาให้อีกแล้ว เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เขาใส่ใจมาในรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็คือที่เราแต่งมาก็แต่งไว้เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าแล้วกัน ถามว่าชุดแต่งอ่ะมีหลายรุ่นมาก มีหลายแบบมาก สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งแบบให้นะครับ ว่ามีแบบไหนบ้าง แต่โดยส่วนตัวผมอ่ะผมชอบตัวนี้นะครับ พอแต่งเข้ามาแล้วมันดูสปอร์ตมากขึ้น รถมันดูยกระดับมากขึ้นนะครับ พอมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์อีก มีชุดแต่งอีกอ่ะ โอ้โห มันลงตัวมากๆเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็จบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดใจร้อนนะครับ สแกนที่ QR code Line นี้ได้เลยนะครับ หรือเบอร์โทรผม 088-8477040 ครับ ผมบอสนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas and shiver. Thinking about sound late thoughts on the river. Move back, nigga, move back, nigga. Fake Jordan, that's whack ass bitch, nigga. I come back with 11 damn shots. I claim this city and I take your spot. Stay thinking about a white one, thinking about a reason that I changed straight from the dog shit. No Tape when I'm playing with the black.